สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ วันนี้เอาหลวงพ่อคูณมาครับ หลวงพ่อคูณมาเปิดนะครับ รุ่นเจริญพรนะครับ ครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สวยๆเลยครับ ปีสองห้าสามหกครับ หลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรครับเลี่ยมพร้อมเลี่ยมกรอบทองลายกระหนกนะครับ นี่ครับ เปิดอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อคูณเนื้อสวยๆครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นเจริญพรครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆดูใกล้ๆครับ คมชัดครับ สังกติเส้นคมชัดนะครับ เนื้อเข้มเนื้อดำนะครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ ครับห้าร้อยรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจก็โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ โทรมาได้เลยครับ ใครสนใจก็ส่งได้เลยครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ เก็บเงินปลายทางครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ สวยๆเลยครับ หลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่จะได้ดูจะได้ขึ้นครับ จะทำคลิปมาให้เรื่อยๆครับ ผม ผมไปเหมาพระมาจากบ้านนะครับ จากบ้านเพื่อนนะครับ เหมามาหลายองค์ครับ พระบ้านครับ นี่ครับ เหมามาหลายองค์ก็เลยมาแบ่งปันกันขาย แบ่งปันกันใช้ครับ นี่ ผมก็พอมีหลายองค์แล้วครับ แบ่งแบ่งกันไปใช้นะครับ พระบ้านครับ สนใจก็โทรได้เลยนะครับ พี่ป้านาอาพี่ๆน้องๆนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ โทรได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ